สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นหมากกองโจรนะครับ เปิดหลัง มาเจอกับหมากผสม 5 แต้มนะครับ คล้ายๆกับ หมากผสม 5 แต้มนี่ก็คล้ายๆกับ 3 ตัวเรียง นะครับ แต่ว่าลูกที่ 26 เนี่ยก็จะไม่ออก นะครับ เขาออก 27 ก่อน มาดูกันนะครับ ตอนนี้เราขึ้นนะครับ เปิดเป็น กองโจรไปเลยครับ ตรงๆนะครับ ถ้าผมเปิดหลังเนี่ย ดูให้ดีนะครับ เปิดหลังเนี่ยผมจะไม่ขึ้น 4นี่จะไม่ขึ้นก่อนนะครับ จะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ทิ้งร่ม <laughs> เอาไว้ดีดเนี่ยเอาง่ายๆ แต่ถ้าเปิดก่อนเนี่ย ไอ้ลูกที่ 4 เนี่ย ผมจะรีบขึ้นไปอยู่เลข ไปอยู่ที่ 11 ก่อน นะครับ ตรงนี้มันจะได้เปรียบเอามาดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาทำท่าจะ ยังไงเขาก็จะต่อนะครับ 18 ไป 14 ยังไงเขาก็จะต้องต่อนะครับ เพื่อจะบีบ เรานะฮะเข้าไปอยู่ที่เลข 9 นะครับ ตอนนี้เขาต่อแล้วนะครับ เตรียมเข้าฮอตแต่เราไม่เข้านะครับ เราปล่อยให้เขารอเกอร์ตรงนั้นนะครับ เราปล่อยให้เลขไอ้หมากเลข 9ในรอเกอร์ตรงนั้นแหละครับ เราไม่ต้องไปสนเลยครับ ทีนี้เขาต่อเข้าฮอตแต่ว่าตอนนี้เขาเสียฟรี1ลูก มาดูกันว่า late game ปลายกระดานเขาจะเอาตัวรอดได้ไหม ผมว่าไม่น่ารอดนะ คือยังไงเราก็ได้เปรียบแล้ว1ลูกนะครับ เราต่อแบบโง่ๆเลยนะครับ ต่อแบบโง่ๆแล้วก็เดินแบบธรรมดาธรรมดาขึ้นฮอต ดูซิเขาจะทำยังไง ยอมแพ้นะครับ